สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเช้าของวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ครับเพื่อนๆ เป็นวันหยุดชดเชย เนื่องในโอกาสวันแรงงานแห่งชาตินะครับ คนที่ใช้แรงงานก็ จะได้รับ การหยุดชดเชยอีก1วัน ผมเองก็เป็นประเภทที่ใช้แรงงานนะครับ ก็เลยโชคดีครับ วันหยุดขึ้นมาก็เข้ามาชมทุเรียนที่สวนสบายๆ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ ตำบลบัวงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ต้นนี้เนี่ย 2 ปีเศษแล้วครับ กว่าจะโตได้แบบนี้เนี่ยสมบุกสมบันทีเดียวครับ <laughs> โอ้สภาพดินเนี่ยไม่เหมาะสมสำหรับการปลูกทุเรียนเลยครับ แต่ผมก็เอาจนโตนะครับ มีทั้งด้วงหนวดยาว มารบกวน กว่าจะโตได้เนี่ยอู้ย แก้แล้วแก้อีก <laughs> ตอนนี้ต้นนี้กำลังสร้างทรงพุ่ม แล้วก็สร้างได้ค่อนข้างสวยงามทีเดียวครับเพื่อนๆ ผมคุมให้เป็นทรงพุ่มเตี้ยนะครับ ถ้านับจนถึงเดือนนี้เนี่ยต้นนี้ก็2 ปีกับ 6 เดือนแล้วครับ ประมาณนั้นแหละครับ ผมถ่ายคลิปนี้เนี่ยท่ามกลางฝนตกโปรยปลายลงมานะครับ อยากถ่ายเพื่อนๆชมนะครับ <laughs> มันสวยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมทุเรียนต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งผมปลูกได้ผ่านมาก็2 สัปดาห์ พอดีเลยครับ ปลูกไว้ในช่วงสงกรานต์ ไม่ใช่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็น มูซันคิง 7 เดือนแล้วครับ โอ้แตกรวดเร็วเหมือนกันครับต้นนี้เนี่ย โอ้ฝนลงมาเรื่อยแล้วครับ <laughs> เพิ่มปริมาณเม็ดหนาขึ้นหนาขึ้นเลยครับเดี๋ยวรีบไปดูกันดีกว่าครับเพื่อนๆว่าเดินผ่านทุเรียนหมอนทอง อันนี้ก็ 6-7 เดือนครับ นี่ ยอดก็แตกสวยงามทีเดียวครับ เข้า7 เดือนแล้วไปดูต้นที่เพิ่งปลูกใหม่ดีกว่าครับเพื่อนๆ อยากให้ เพื่อนๆได้ ชมความ เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเดินผ่าน ทุเรียนวัวเหยียบ เอาซะหน่อยดูซะหน่อย ก็กำลังโตครับ ทิ้ง <laughs> ทิ้งครับเดี๋ยวมันลุกลาม <laughs> สวยๆไปครับเพื่อนๆโอ้ยฝนตก แหม โอ้ <laughs> นี่ครับ อุ้ย อันนี้เอาสุ่มไก่มาคลุมไว้ครับ <laughs> ปลูกมาได้2 สัปดาห์ครับเพื่อนๆ มียอดแตกออกมา ยาวเป็น10 เซนเลยครับ นี่ช่วงที่มันแตก ออกมาใหม่นะครับ ไปได้ดีครับ วิธีการปลูกครับเพื่อนๆดูได้ในคลิปที่ EP 167 นะครับ <laughs> อยากให้เพื่อนๆชมความคืบหน้า ถ้าอยากได้ทุเรียนปลูกแล้วติดแน่นอน แบบที่สวนสบายๆปลูกวิธีการปลูก ดูได้ในคลิปที่ EP 167 นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆ ฝนมาแล้วครับ ตกอย่างแรงด้วยครับช่วงนี้เนี่ย ขอตัวไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ